ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับวันนี้ก็ การพาพ่อกะเทินครับสิพาพี่น้องมาเลาะป่าหาเห็ดครับผม หลังจากบ่ได้ลงคลิปมา โอ้โดนแล้วครับ ห่างหายไปโดนครับวันนี้มีโอกาสได้เข้าป่าก็เลยมา ถ่ายมา เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ครับก็ย่างเข้าป่ามาก็ โดนเติบแล้วครับ ยังบ่ทันพ้อเห็ดพ้อดอกอยู่มื้อนี้ สิเห็นหน้าเห็ดสมบูหน้าเห็ดสิเป็นจังใดครับมื้อนี้ ครับเอาครับ ไปลุ้นไปติดตามนำกันครับว่ามื้อนี้สิมีผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ เอาครับผมพี่น้อง เห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็ดละโงกเหลืองครับผม โอ้เสร็จละมันคือเป็นเถาๆ มันล่มป่างางอยู่จั่งซั่น โอ้โห บานแล้วพี่น้อง เอามันเจียวได้บ่นี่ นี่ดอกหนึงครับ โอ้ยลมป่างางอยู่ถือฝนพี่น้อง โอ้ยเปื่อยเบิดแล้ว พ่อล้างได้บ่น้อ เอ้า ครับอยู่ข้างในอีกสามดอก นี่ครับ บานคือเก่าครับพี่น้อง บานจนเปื่อย เอาสิพ่อเอาได้อยู่หรอครับสองดอกนั่น แต่อีกดอกหนึงคือเอาบ่ได้ ได้อยู่ครับสองดอกนี่ อ่ะ หาเบิ่งอีกครับผม อ้าวคุณพี่น้อง เห็นละโงกขาวอีกดอกหนึงครับ อยู่เลาะๆกันครับผม เห็ดละโงกขาวครับ มีดอกเดียว อ๋อบ่แม่นสิได้แกงอยู่ดีพี่น้อง ช่วยย่างทั่วป่านี่ เอาครับเดี๋ยวย่างรออีกครับพี่น้อง เพื่อสิพ่อ นั่นครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นะครับย่างรอเบิ่งอีกอันนั้นดอกนั้น ดอกนั้นเอาไปได้ครับ เปื่อยครับ โอ้โหโอ้ยตาเนาะตา นี่อยู่นี่ดอกนึงนี่ โอ้ยเหลียวบ่เห็นพี่น้องที่แรก โอ้ยเอาได้บ่ เอาใส่กระตาไปก่อนแล้วครับ จากสิล่างได้ขึ้นบ่ได้ คือบ่มีจีแน่นอ เอานั่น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  นั่นอีกสองจีพี่น้อง อู้นอยู่ไหนพุ่น ถังเป้าเฮ็ด ครับมาแล้ว สวยๆเลยครับ โอ้จังจีแค่นี้ เห็นว่าจะได้แต่ดอกบานเนาะดอกงามๆจังสี่ก็งามอยู่เด้ เอาครับพี่น้องได้มาอีกแล้วครับผม ครับผม เห็นอีกแล้วครับ เห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง แต่ว่าบานครับ เห็ดละโงกขาวสี่ดอก แต่ว่าบานครับโอ้เสียดาย คันว่าบานคือสิงามพี่น้อง เอาเอาบานเก่าครับผม ครับพี่น้องดอกหนึ่ง บานจนเปื่อยครับ ถึงฝนตกน้ำเหรอครับ เนาะไว้เป็นเสื้อครับพี่น้องปีหน้าค่อยว่ากัน จำไว้ว่าหมองนี้ละ ครับ อืมพออีกแล้วครับ สองจี ครับ หนึ่งบาน สองบาน ครับจีหนึ่งอยู่พูน อ๋อ ออกหน่อยแท้ เอาออกหน่อยว่าแต่พ่อพี่น้องเอาเบิดดีเบิดครับว่าแต่พ่อ จีงามสิพี่น้อง เห็ดละโงกแดงครับ โมเมนเหลืองเด้ แดงเลย อู้ เนาะดอกบานเขาครับผม โอ้ยบักหอยบักหอย เนี่ยโอ้ตายแล้วบักหอยไปน้ำละ นี่จังสี่แค่นี้ครับอู้ท่านแมนพอจังสี่เนาะ คือสิคัก บานครับ สะสมดอกบานพี่น้อง ไปครับลุยต่อครับผมยุงกะไหลโอ้ ครับพี่น้อง อีกดอกหนึงครับ หลังจากที่ย่างมาโดนเติบหัวตะมาพอดอกหนึงแล้วก็ สามสี่ดอกอยู่บ่องนั่นบานเท่าครับเอาบ่ได้ จะบ่ได้ไทยให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเก็บกันครับผม ครับผมเบิ่ง เห็ดละโงก ขาวดอกนี่พี่น้อง เออ โอ้ลมทวน บานครับ โอ้ คันบ่บานนี่ ผมว่า คือสิจูมงาม โอ้ เสียดายครับพี่น้อง มื้อวานบ่ได้มา ครับผม อีกหมู่หนึ่งครับ บานเบิดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดอก บานเบิดพี่น้อง เอาได้บ่บุ เดี๋ยวขอเบิ่งกันครับ ถ้ามันเอาได้ก็สิเอาครับ ถ้าพอล้างได้ก็สิเอาเนาะ แต่มันมีมีดอกตูมอยู่พูนฝากขุนสองดอกอยู่ข้างใน แต่ต้องไปถางป่าทั้งขุนเขามานะครับผม ขอเก็บกันครับผม สามดอกครับ สองดอกครับ โอ้ ไปพี่น้อง ย่างจนทั่วป่าแล้วครับ คือสีบ่คือครับนี่ได้สำเนียงแล้วครับมื้อนี้ เอาพี่น้อง ครับเดี๋ยวหาทางอวยกลับบ้านครับบัดนี้ ครับมื้อนี้ก็นี่แหละครับผลงาน ได้บ่หลายครับแต่ก็ได้พ่อเกียงอยู่ ถือว่าบ่พลาดครับผม ได้ไปอยู่ไปกิน นี่พ่อไปอยากไปแกงไปซุปนี่แหละครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง มันนี่ก็สิอวยทางเมียบ้านแล้วครับบัดนี้ ครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปสำนี้แล้วครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พานพอกะเทินครับผม ก็ เมื่อยครับย่างปลาหน่อยๆดอกแต่ว่าเมื่อยอ่ะพอกันไหมคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ